บ่ายวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วย นายอารุณ ปินตา หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย บินสำรวจสถานการณ์ไฟไหม้ในเขตพื้นที่ค่าย ตชด. นเรศวรมหาราช อำเภอแม่แตง โดยในวันนี้เจ้าหน้าที่ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ในการทิ้งน้ำเพื่อดับไฟ จนสามารถเข้าควบคุมไฟได้แล้ว เหลือเพียงกลุ่มควันที่ลอยคลุ้งอยู่บริเวณโดยรอบเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ในช่วงนี้จังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดทำฝนเทียมในทุกวัน ซึ่งสามารถกำหนดจุดที่จะทำให้เกิดฝนตกได้ เพื่อสร้างความชื้นในอากาศ โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ป่า เพื่อชะล้างฝุ่นควันในอากาศที่จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชน ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้เน้นย้ำเจ้าหน้าที่ให้เข้าดับไฟให้ได้ภายใน 1 วัน พร้อมขอความร่วมมือประชาชนว่าในช่วงของฤดูแล้งนี้ หากไม่จำเป็นขอให้ประชาชนงดการเผาในช่วงนี้ก่อน หากมีความจำเป็นต้องเผา ขอให้อยู่ในการควบคุมของเจ้าหน้าที่ ซึ่งขณะนี้ทุกหน่วยงานได้มีการเตรียมความพร้อมในทุกด้านแล้ว ทั้งกำลังพลภาคพื้นดิน ภาคอากาศยาน อุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ดับไฟต่างๆ เพื่อเข้าปฏิบัติภารกิจทันที หากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน ธมิสา รายงาน